ผม ถูก โจมตีในที่มืดมานานเกินไปแล้ว ผมหายไป
จากเรื่องราวที่นักร้องหนุ่มแสตมป์
เรียกร้องน้อยเพียง
อภิวัชร์เปิดใจบนเวทีคอนเสิร์ตเมื่อไม่นานมานี้ว่าตนเองและครอบครัวถูกคุกคามจนต้องหายหน้าไปจากวงการจนกลายเป็นกระแสทัวร์คนไทยใส่ใจค่ะตามหาทั้งนายพลและสาวคู่กรณีรวมถึงแฟนหนุ่มที่ติดตามและสร้างความเสียหายให้กับแสตมป์และภรรยามานานหลายปีจนเรื่องนี้เป็นเทรนด์ใน X แบบข้ามวันข้ามคืนนะคะ #แสตมป์อภิวัชร์มีถึง2ล้านกว่าโพสต์แล้วถึงขนาดที่โฆษกกองทัพบกออกมารับเรื่องว่ากำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบกำลังพลที่ถูกพาดพิงตามข่าวเพราะแม้จะเป็นการกระทำส่วนบุคคลแต่สร้างผลกระทบต่อประชาชนและสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องดูจะลุกลามไปไกลกว่าแค่เรื่องของศิลปินกับแฟนเพลงเมื่อฝ่ายแฟนหนุ่มของคู่กรณีออกมาเปิดเผยอีกมุมว่าจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งอาจมาจากเหตุภรรยาแสตมป์ฟ้องคดีเรียกค่าเสียหาย10ล้านบาทกรณีละเมิดชู้สาวพร้อมงัดเอกสารหมายศาลค่ะปี66นะคะมาประกอบด้วยโพสต์นี้แหละค่ะ ซึ่งที่สุดคดีจบลงที่การยอมความโดยมีการจ่ายค่าเสียหาย1ล้านบาทที่สำคัญแฟนหนุ่มคู่กรณีอ้างว่าฝ่ายตนต่างหากถูกคุกคามถึงขั้นขอให้ต้นสังกัดยุติการจ้างงานซึ่งวงดัง Tilly Birds ชี้แจงว่าคู่กรณีนั้นเป็นแฟนสาวของ sound engineer ของวงนั่นเองค่ะ อาจจะมีรายละเอียดอีกหลายอย่างนะคะทยอยเปิดเผยออกมาจากนี้และกำลังทำให้เรื่องส่วนตัวบานปลายกว่าที่คิดค่ะที่เกิดขึ้นแล้วคือการแบ่งขั้วกันในวงการเพลงเพราะว่าก่อนหน้านี้แสตมป์ประกาศไม่ร่วมงานกับวงดนตรีที่คู่กรณีเกี่ยวข้องด้วยเพื่อความปลอดภัยเรื่องส่วนตัวครั้งนี้จึงกระทบผู้จัดงานอีเวนต์ดนตรีไม่น้อยนะคะ ขณะที่แฟนคลับค่ะที่เลือกข้างแล้วยังโจมตีอีกฝั่งไปมาเมื่อมีศิลปินอื่นๆเข้าไปคลุกวงในแม้จะแค่แชร์โพสต์ก็ตามนะคะเรื่องนี้ยังสร้างความสับสนค่ะแต่เป็นไปได้ว่าเราจะได้ฟังจากปากของนักร้องดังหลังจากที่ทนายนิด้าโพสต์ไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์นักข่าวพี่แสตมป์บอกจะพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะ